ครับสวัสดีครับสวัสดีจากร้าน CHUMPHOL โลหะกิจนะครับผม วันนี้เป็นรอบไลฟ์สด SUMO นะครับผมประจำวัน อังคารที่ 6/2 ปี 2567 นะครับวันนี้มีสินค้าโปรพิเศษมาเสนอนะครับผม เป็นเลเซอร์ SUMO 16 เส้นสีเขียว เราเน้นดูของนะครับผมไม่เน้นดูคนนะ นี่เลยครับผมนี่ได้สินค้าใหม่มาด้วย นี่ 3,250 ครับผมมีรีโมทด้วย เอา ลืมเปิดเครื่อง นี่เลยครับ16 เส้น สีเขียว 4D 16 ลายครับผมตัวนี้ 3,250 บาทครับผม มาพร้อมครบชุดเลยพร้อมกับกล่อง คู่มือแล้วก็ใบรับประกันครับในกล่องก็จะ มีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับเป็นแบตเตอรี่แบบนี้ มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จขนาด5โวลต์2แอมป์นะครับก็คือชาร์จเร็วหน่อย ถ้า 1.5 ก็จะช้าหน่อยอันนี้5โวลต์ได้2แอมป์ครับมีแบต2ก้อนด้วย แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 2,400 มิลลิแอมป์ก็คือ 2.4 แอมป์ครับผม ก็จะ เยอะกว่าแบตสว่าน 12 โวลต์เพราะแบตสว่าน 12 โวลต์ส่วนใหญ่มัน 1.5 แอมป์กับ 2 แอมป์ ตัวนี้ 2.4 แอมป์เยอะกว่าแบตสว่าน ได้2ก้อนแล้วก็ขาปรับระดับพื้น ตัวนี้ ปรับความสูงครับ นี่ตัวนี้1อัน งานปูกระเบื้องนี่ถูกใจมากครับตัวนี้ งานฝ้านี่สบายใจเลย แล้วก็ขาตั้งนะครับ ยังก็ได้ผับไปแกงเอ้ย นี่ขาตั้ง3ขาก็มีให้นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่จะไปต่อกับขาตั้งที่เป็นสูงๆเมตรครึ่ง ตัวนี้หมุนได้ครับ มีให้ แล้วก็ขาจับ ที่เป็นแม่เหล็กจับกับผนังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผนังมันไม่ใช่โลหะมันเป็นปูนหรือไม้ก็มีเพจเหล็กให้นะครับ เพจเหล็กตัวนี้เห็นไหมจะมีที่ห้อยครับ เราไปเจาะพุกยึดใช่ไหมยึด พุกยึดกับ ผนังไว้ นี่แล้วเราก็ค่อยเอาตัวนี้ อันนี้เราไปยึดกับผนังปุ๊บห้อยไว้ นี่พอห้อยเสร็จแล้วก็นี่ไปยึด แต่ตัวนี้เราค่อยมา ยึดตัวนี้เราค่อยมายึดกับ หัวเลเซอร์อีกทีตัวนี้ก็มีระดับน้ำตาไก่บอก
หัวนั่นพี่ขายแยกปะ หัวปั๊มลม
แบบไหน
ไอ ออยฟรีอ่ะเสียงเงียบอ่ะ
ไม่แยกไม่แยก มันถ้าแยกมันต้องส่ง แต่ว่า เขาสามารถ ต้องส่งซ่อมบริษัทแล้วบริษัทประเมินราคาแล้วก็ถ้าอยากเปลี่ยนหัวบริษัทก็เปลี่ยนให้ได้ แต่เขาจะแจ้งราคามาก่อน เก็บก่อน ตัวนี้มีปุ่มอยู่ที่ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ นี่เลย เนี่ยปุ่มตรงนี้เปิดถ้าไม่เปิดอันนี้เป็นรีโมทให้นะครับ ถ้าไม่ใช้รีโมทก็มีปุ่มให้ตรงนี้เป็นแบบสัมผัสนะครับ เนี่ย เป็นแบบสัมผัสตรงนี้นะอันนี้เป็นสวิตช์ เปิดปิดเลื่อนสไลด์นะครับ นี่เลย นี่เลย โชว์ซะหน่อย มีรีโมทให้นะครับระยะไกลตัวนี้ ดูสเปคแป๊บหนึ่งเขาให้ไกลกี่เมตร ตัวนี้ประมาณ10เมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ไกลถึง30เมตรเลย ถ้ามีในร่มนะครับแต่ถ้ากลางแจ้งก็จะเป็นประมาณ10เมตร แบตตัวนี้เปิดใช้งานต่อเนื่องได้4ชั่วโมงนะครับระดับกันน้ำ IP 54 IP 54ก็มากกว่า Power Plug เพราะ Power Plug ปกติ IP 44 Power Plug ที่เป็นตัวผู้ตัวเมียอันนั้น IP 44อันนี้ IP 54น้ำหนักตัวอยู่ที่ครึ่งโล500กรัมทั้งกล่องที่ 2.3 โล ก็ถือว่าไม่หนัก วิวไฮมีรีโมทคอนโทรล ตอนนี้โปรอยู่ที่ 3,250 บาทเท่านั้นนะครับผม พร้อมส่งนะครับพร้อมกับใบรับประกันพร้อมกับสินค้ามีประกันนะครับของ SUMO นะครับ ประกันจากศูนย์ SUMO เลย ทั้งกล่องก็จะได้ไปประมาณนี้ครับ ค้าท่านไหนหาเลเซอร์ ใช้งานอยู่ก็ลองสอบถามมาได้ที่ร้านชุมพลของเรานะครับผม แต่ว่าดูสินค้าตัวอื่นก็ได้นะครับที่ร้านก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้เอามานำเสนอ ครบทุกตัวเพราะว่าสินค้าเรามีเยอะมากครับผม ที่เห็นครับมีปั๊มลงปั๊มน้ำไดโม่หอยโข่ง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องมือช่างที่ร้านชุมพลเรามีจำหน่ายนะครับ ทั้งฮาร์ดแวร์ ทั้ง hand tool ทั้ง power tool ทั้งสิ้นเปลืองก็มีนะครับ และช่วงนี้จะเป็นโปรตรุษจีนนะครับลูกค้าท่านไหนกำลังหาสินค้าอยู่ก็ ลองสอบถามเข้ามาได้มีหลายโปรหลายราคานะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่ามีโปรไหนบ้าง เป็นไงบ้าง
เขาไม่ขายหัวแย่พี่ไปไหน
ผม ยัง
รีบไป
มาดูโปรตรุษจีนกันครับผม China Happy New Year นี่เลยครับผม อย่างตัวแรกครับตู้เชื่อมสติ๊ก200ตัวนี้อยู่ที่ 5,300 บาท ต่อไปไฟเบอร์5814ตัวนี้ 3,950 สว่านโรตารี่ RH626 ตัวนี้ถูกมาก26 มิล800 วัตต์ พร้อมชุดดอก3ดอก6มิล8มิล10มิลดอกโรตารี่แล้วก็ดอกสกัด2ดอกดอกแรมดอกแบนครบในกล่องตัวนี้ 1,950 เอง แล้วก็เลเซอร์ตัวนี้ 3,250 ครับผม แล้วก็มีเครื่องปั่นน้ำปูน 3,800 พร้อมกับด้ามนะครับผม อีกด้ามอีก 1.5 เมตรต่อด้ามด้วยในชุดก็จะมีฟองน้ำมีพลาสติกขัดแล้วก็มีกระดาษทราย ตัวนี้จะไม่มีถาดขัดถาดเหล็กนะครับถาดขัดมันต้องซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ 3,800 แล้วก็ปั๊มลม ตัวนี้ไท L ไท 50L ตัวนี้50 ลิตร ตัวนี้ 6,150 นี่ตัวอยู่ด้านหลังเราเนี่ยสีน้ำเงินนะ ตัวนี้ครับ 6,150 บาทอันนี้โปร SUMO ครับผม Happy New Year Chinese Happy New Year นะครับ ใครกำลังมองหาเครื่องมือช่างอยู่ติดต่อมาได้ที่ร้านชุมพลเรา ทั้งหน้าร้านก็ดี LINE แอดก็ดี หรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นที่ร้านชุมพลมี connect อยู่ก็ติดต่อมาได้แต่จะให้ดีก็คือแนะนำมาที่ร้านนะครับถ้าสะดวกนะครับ เพราะว่าจะได้มาเห็นของจริงมาจับของจริงมาดูว่ามันเหมาะกับหน้างานไหมเพราะบางทีเห็นแต่ในรูปอย่างเงี้ยว่ามันเป็นอย่างนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ ตรงประเด็นเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบไลฟ์สด SUMO ไปเพียงเท่านี้วันนี้มาให้ดูโปรพิเศษ เลเซอร์ SUMO 16 เส้นสีเขียว จาก 3,690 เหลือ 3,250 บาทนะครับผมมีของพร้อมส่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ